ราคาข้าวเปลือกล่าสุดประจำวันที่ 17 สิงหาคม 2565 นะคะ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามให้ด้วยจ้า จะได้ไม่พลาดคลิปราคาข้าวคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในประเภทของข้าวนะคะ ชนิดที่ 1 ได้แก่ ข้าวเปลือกหอมมะลิปี 64-65 จังหวัดสุรินทร์ ราคาอยู่ที่ 14,200 ถึง 15,000 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมา 14,500 ถึง 15,000 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานี 13,600 ถึง 14,300 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษ 14,000 ถึง 15,500 บาทต่อตันจ้ะ ถัดมามาเช็คในส่วนของข้าวเปลือกชนิดที่ 2 ได้แก่ข้าวเปลือกเจ้านาปังปี 2565 จังหวัดนครสวรรค์ 9,300 ถึง 9,400 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร 9,200 ถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลก 9,200 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี 9,400 ถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดอยุธยา 9,200 ถึง 9,300 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกชนิดที่ 3 ได้แก่ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปรังปี 2565 จังหวัดสุพรรณบุรี 1,700 ถึง 1,800 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาท 1,800 บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรี 9,500 ถึง 9,700 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกชนิดที่ 4 ได้แก่ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี 2564 2565 จังหวัดขอนแก่น 9,700 ถึง 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานี 9,300 ถึง 9,800 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนคร 9,700 ถึง 10,000 บาทต่อตันค่ะ หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น 15% นะคะ พี่ๆน้องๆ ผู้ปลูกข้าวเกษตรกรผู้ปลูกข้าวทุกท่าน ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการขาย สามารถที่จะไปแจ้งสำนักงานพาณิชย์ที่จังหวัดของท่าน ที่ท่านปลูกข้าวอยู่ที่ท่านอาศัยอยู่ได้เลยนะคะ หรือสามารถโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในสายด่วน 1569 ได้เลย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนโชคดีร่ำรวยจ้า บ๊ายบาย